สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบแปด ตุลาหกสี่ นะครับ ทุกท่านครับ เมื่อวานนี้นะครับก็มีข่าวใหญ่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ กรณีที่มีการต้องใช้คำว่ามีการโจรกรรมนะครับ เกิดขึ้นกับในหลายบัญชีผู้ใช้ธนาคารนะครับ เป็นวงกว้างนะครับ ก็เลยเกิดการที่จะต้องมีการวางนะครับ มาตรการรับมือโดยด่วนนะครับ เมื่อวานนี้ช่วงค่ำนะครับ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกับทุกๆธนาคารครับ ก็มีการประชุมร่วมกันเพื่อที่จะหาสาเหตุแล้วก็แนวทางแก้ไขนะครับ แล้วก็ช่วงดึกทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้มีการแถลงผลออกมานะครับว่าผลที่เกิดขึ้นนะครับจากหลายๆกรณีนะครับที่มีผู้ใช้บัญชีธนาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตก็ตามนะครับ ถูกเรียกว่ามีรายการค่าใช้จ่ายนะครับที่ถูกเรียกเก็บทั้งๆที่เจ้าของบัญชีไม่ได้เป็นผู้ดำเนินการนะครับ ก็พบในหลายลักษณะครับ เช่นการขึ้นในยอดการใช้จ่ายว่ามีการรูดผ่านเครื่อง อี ดี ซี หรือมีการเรียกเก็บค่าโฆษณาใน Facebook นะครับ ซึ่งเจ้าตัวไม่ได้รับทราบนะครับ เหล่านี้นะครับทางแบงก์ชาติก็มีการแถลงว่าสาเหตุนะครับไม่ได้เกิดจากการรั่วไหลของข้อมูลธนาคาร แต่เกิดจากธุรกรรมนะครับระหว่างผู้ใช้บัญชีธนาคารกับผู้ที่เรียกเก็บเงิน ซึ่งผู้ที่เรียกเก็บเงินส่วนใหญ่ก็เป็น บริษัทต่างประเทศนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเกิดขึ้นด้วยเหตุผลใดนะครับ ทางธนาคารทุกธนาคารนะครับ ก็ได้มีการตรวจสอบแล้วก็ระงับนะครับรายการแล้วก็บัตรนะครับของ บัญชีที่พบว่ามีความผิดปกตินะครับ แล้วก็จะดำเนินการคืนเงินให้นะครับสำหรับผู้ที่ได้รับความเสียหาย แต่เท่านั้นไม่พอครับ อาจจะมีอีกหลายๆท่านที่ธนาคารไม่ได้ตรวจพบ เรามีหน้าที่ต้องไปตรวจบัญชีของตัวเองครับ ไปดูตรงรายการเดินบัญชีนะครับ รายการสถิติการใช้ไม่ว่าจะเป็นการใช้บัตรเดบิต ใช้บัตรเครดิต หรือเงินเข้าออกบัญชีนะครับ ถ้าหากว่าท่านพบรายการใดที่ผิดปกติที่ไม่ใช่รายการที่ท่านเป็นผู้ทำธุรกรรมนะครับ ก็ขอให้ ดำเนินการโดยด่วนก็คือแจ้งไปที่ call center ของธนาคารของท่าน หรือไปติดต่อที่ธนาคารนะครับ ที่สาขาธนาคารของท่านนะครับ โดยด่วนเพื่อแจ้งธนาคารว่านี่เป็นรายการผิดปกติ ไม่ใช่รายการที่ท่านเป็นผู้ดำเนินการนะครับ ก็ตอนนี้เราต้องมาตรวจสอบตัวเองก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องของ สาเหตุนะครับว่าทำไมนะครับบริษัทเหล่านั้นถึงมีการเรียกเก็บนะครับ ก็จะมีการไปสืบหาข้อเท็จจริง แล้วก็ไปตรวจสอบบริษัทเหล่านั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทราบ หลังจากนี้ไปนะครับก็คาดว่านะครับ ก็จะมีข้อมูลออกมาเพิ่มขึ้นว่าเกิดจากกรณีใดบ้างและจะมีการดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับนี่คือเรื่องแรกที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับก็เกิดเป็นกระแสสังคมขึ้นมานะครับ อีกประเด็นนึงครับวันนี้ สิบแปด ตุลานะครับ สำหรับผู้ที่ อาชีพขับรถแท็กซี่แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์นะครับอายุเกิน หกสิบห้า ซึ่งไม่ได้รับเงินเยียวยาม สี่สิบ เนื่องจากว่าไม่สามารถสมัครม สี่สิบ ได้นะครับ ก็ทางกรมการขนส่งก็จะมีการจ่ายเงินเยียวยาสำหรับ สิบสาม จังหวัดแรกได้ หนึ่งหมื่น สำหรับ สิบหก จังหวัดหลังได้ ห้าพัน นะครับแต่จะให้ลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะครับถ้าหากว่าอยู่ในกรุงเทพก็จะมีขนส่งในกรุงเทพนะครับแล้วก็กรมการขนส่งต่างจังหวัดก็คือขนส่งจังหวัดทุกจังหวัดนะครับใน ยี่สิบเก้า จังหวัด ทีนี้เนื่องจากว่าคาดว่านะครับจะมีการเดินทางไปลงทะเบียนเป็นจำนวนมากวันนี้ สิบแปด ตุลาจึงมีการเปิดให้จองคิวก่อนว่าท่านจะได้วันที่เท่าไหร่นะครับอาจจะไม่ได้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ก็ได้จากนั้นจะมีการจัดคิวก่อนนะครับ จึงมีการเปิดให้จองคิวตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกผ่านลิงก์ที่ผมจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้เข้าไปกรอกข้อมูลแล้วท่านก็จะได้รับทราบวันเวลาว่าท่านจะต้องเดินทางไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลานะครับก็คือวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับกลุ่มเป้าหมายก็คือผู้ที่ประกอบอาชีพ ขับแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปมีบัตรใบขับขี่สาธารณะนะครับแล้วก็ใช้แค่บัตรประชาชนส่วนแบบฟอร์มเดี๋ยวไปกรอกที่สำนักงานที่หน้างานนะครับก็ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ และนี่คือสองข่าวสารสำคัญนะครับในวันนี้วันจันทร์ที่ สิบแปด ตุลาถ้าหากมีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมนะครับก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ